สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวชวนทำกิน จะมาทำเมนูปลาผัดขึ้นฉ่ายกันนะคะ อ่าปลาอันนี้เราใช้ปลาช่อนนะคะ ใช้ปลาช่อน เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราล้างยังไงนะคะ ก็คือใช้เกลือค่ะ ไปล้างแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นเราก็โรยด้วยเกลือหมักประมาณสักสิบนาที แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะโอเค ก็จะมี ขิงซอยด้วยนะ ขิงซอยด้วยนะคะ ที่บ้านชอบใช้ นะคะ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีขิงไว้ก่อนเลยนะคะ เพิ่มความหอมเนาะ โอเค ก็จะมีขึ้นช่ายเนาะ ขึ้นช่ายอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ โอเค เราไปล้างขึ้นช่ายก่อนนะคะเพื่อนๆ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ก็ หั่นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หั่นไปเลย ชอบแค่ไหนใส่แค่นั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นช่าย โอเคค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีปลาช่อนครึ่งกิโลนะคะ ขึ้นช่ายหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชานะคะ เหล้าขาวประมาณหนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ ซอสปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขิงซอยแล้วแต่ชอบ เต้าเจี้ยวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน เราตั้งกระทะแล้วก็ เปิดไฟเลยค่ะนะคะ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้พอแล้วค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เวลาทอดปลาก็จะไม่ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ โอเค ปลาเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทอดนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เราทอดได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าปลาชิ้นไหนที่เราทอดไม่ถึงเราก็เอียงกันนะคะ เอียงได้เลยนะคะ เอียงกระทะนะคะ ทอดให้มันถึงนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยเราประหยัดน้ำมันไปได้อีกระดับหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เรายังพลิกด้านไม่ได้นะคะ เพราะว่า ปลามันยังไม่แห้งนะคะ ถ้ารอให้ปลาแห้งก็ต้องสักพักค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็เอียงไปเอียงมานะคะ ในส่วนของปลาที่เราทอดไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ ปลาเราก็ แห้งพอพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็กลับด้านได้เลยนะคะ เห็นไหม มันไม่ติดกระทะเลยเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กลับด้านเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม สวยงาม เห็นไหมคะ ปลาที่ทอดทอดได้ก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จะไม่มีติดกระทะเลยนะคะ สวยไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปกลับมาดูอีกรอบนึงนะคะ ให้สังเกตนะคะ เวลาเราทอดปลานะคะ ถ้ามันมีเสียงปลาแบบเวลาทอดปิ๊กปิ๊กปักปักอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายความว่าปลายังไม่แห้งนะคะ เราทอดจนกว่ามันจะไม่มีเสียง ให้สังเกตเวลาถ้าเราทอดปลาแล้วมันมีเสียงดังนะคะ อ่า เหมือนน้ำมันกระเด็นอย่างเงี้ย แสดงว่าเนื้อปลาเรายังไม่แห้งพอนะคะ เรายังกลับด้านไม่ได้ ถ้ากลับด้านเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ มันจะติดกระทะเลยนะคะ โอเคค่ะ ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเค เราก็ตักปลาขึ้นมาเลยเพื่อนๆนะคะ ปลากรอบมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะพอแล้วค่ะ นี่เลย เมื่อสักครู่นี้วัตถุดิบที่พี่หมิวพูดไปหมิวลืมนะคะ ก็คือกระเทียมนะคะ ขาดกระเทียมไปนะคะ เพื่อนๆเติมกระเทียมเข้าไปเลยนะคะ วัตถุดิบ กระเทียมประมาณแล้วแต่ชอบนะคะ แต่หมิวชอบ ชอบใส่เยอะ เพราะมันจะได้หอมนะคะ โอเค ทอดกระเทียมให้เหลืองนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ทอดสักพักหนึ่งเราก็ใส่ขิงลงไปทอดเลยค่ะ ขิงนะคะ ลงไปทอดเลยนะคะ ทอดจนกว่าขิงมันจะเหี่ยวเนาะ ก็เรียกอะไรอ่ะ มันจะได้หอมนะคะเพื่อนๆ สูตรที่บ้านนะคะ จะเอาขิงลงไปทอดสักครู่ก่อนนะคะ ให้มันออกเกรียมๆนิดนึงนะคะ แล้วมันจะได้รสชาติที่หอม เห็นเนาะ ปลาผัดขึ้นฉ่ายขั้นตอนมันจะเยอะนิดนึงเนาะ ต้องเอาปลาไปทอดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาที่ทอดเมื่อสักครู่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ปลาช่อนนะคะ เนื้อปลาช่อนล้วนๆเลยนะคะ หอมมากๆเลย กลิ่นก็เริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าใส่เค็มมากนะคะ เพราะเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ระวังเรื่องความเค็มด้วยนะคะ โอเค ขิงเราก็เริ่ม เหลืองแล้วนะคะ ขิงเรา อีกสักนิดค่ะ หอมมากเลยนะคะ หอมขิงมากเลย จากนั้นเราปรุงรสเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ปรุงรสเลย ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ทุกอย่างเราปรุงให้ได้ที่ก่อนนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลยค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยว ปรุงให้ได้รสชาติที่เราต้องการ แล้วค่อยเอาปลาลงไปผัดนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ โอเคนะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันแห้งมากเราก็เติมน้ำนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อนๆ โอเค เติมน้ำสักหน่อยเนาะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะเนาะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เยี่ยมเลยนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ เอ่อ เหล้าขาวเหล้าขาวนะคะ แน่ ที่ขาดไม่ได้คือต้องมีเหล้าขาวสักหน่อยนึงนะคะ จะได้หอม พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปผัดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ คนๆแค่นั้นเองนะคะ นะคะ นี่เลยค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นนะคะที่ขาดไม่ได้คือขึ้นฉ่ายนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะชอบมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้ละได้ละโอเคค่ะ ค่ะปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ นี่เลย ค่ะเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะเราก็ได้ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ น่าทานเนาะนะคะหอมมากเลยนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจไว้ทำคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ